โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Retro Go EV ที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับรายการที่นำเสนอนะการเอารถเก่าคลาสสิกเนี่ยมาชุบชีวิตให้โลดแล่นอีกครั้งโดยการแปลงเป็นไฟฟ้าตอบโจทย์ยุครถ EV ในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะอย่างที่ใครหลายคนนะเห็นจากงาน EV Expo นะที่ผมเอารถเก่าดัดแปลงแปลงไฟฟ้า อย่างเจ้าตัวรถคลาสสิกคันหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าอายุร่วมมากกว่า 70 ปีนะไปโชว์ในงานด้วยก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันคือรถอะไรกันนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวเปอร์โย 403 คันนี้นี่เองโอ้โห แล้วบอกว่าประวัติของเจ้าตัวเปอร์โย 403 เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1955 นะครับ จนถึงปี 1966 นะ ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสนะ ก็คือเปอร์โยนะครับ ซึ่งเปอร์โยทำเจ้าตัว 403 ออกมานะครับ ผลิตออกมานะครับ มีทั้งเก๋งซีดาน 2 ประตู 4 ประตู 5 ประตู รถตู้ รถกระบะนะครับ เอาแค่โมเดลคันนี้คันเดียวเนี่ยขายไปทั่วโลกนะร่วมล้านกว่าคันนะ แสดงว่าโอ้โห เมื่อก่อน 70 ปีขายไปล้านกว่าคันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับเจ้าตัวเปอร์โย 403 คันนี้นะฮะ เปิดตัวมาครั้งแรกบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่ปี 1955 นะ ซึ่งมีการเปิดตัวนะ ในพระราชวังโทคาเดโรนะครับที่ฝรั่งเศสเมืองปารีสเลยก็ว่าได้ โดยที่เจ้าตัวนี้นะฮะ เริ่มต้นก็คือจะเป็นตัวรถซีดานรุ่นนี้เลยนะฮะ ก็หลังจากที่มีการเปิดตัวในพระราชวังโทคาเดโรนะ คนก็เริ่มเห็นมากขึ้นนะฮะ คนทั่วไปก็เลยสนใจอยากมาใช้เจ้าตัวเปอร์โย 403 โดยเฉพาะที่เป็นซีดาน 4 ประตูคันนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขุมพลัง 1,468 ซีซีนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากในตอนนั้นนะฮะ อายุ 70 ปีนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่สนใจเรื่องนั้น เราจะมาแปลงเป็นไฟฟ้าให้กลับมาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแล้วก็เจออาจารย์สวัสดีครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่หลายคนให้ความสนใจจากในงาน EV Expo มาก อาจารย์บอกเฮ้ยถ่ายไปแล้วพลาดได้ไง บอกโอ้โหอาจารย์ยังไม่ได้ถ่ายเลยคันนี้นะครับ คันนี้คือแปลงเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอาจารย์โอ้โห
เรียบร้อยครับ
อยากรู้ว่าอย่างคันนี้นะครับ เห็นว่ามัน 70 ปี มันมีความยากในการดัดแปลงอะไรบ้างครับอาจารย์คันนี้ฮะ
ครับก่อนอื่นเลยผมจะชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างของรถสมัยเก่ากับรถปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างเช่น
ใช่เพราะว่ารถสมัยก่อนมันวิ่งไม่ได้เร็วมากนะอาจารย์
ใช่ สมัยก่อนวิ่งเต็มที่ก็90 80ก็หรูแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรามาแปลงเป็นไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยมันความเร็วมันลอยขึ้นดังนั้นเราก็ต้องมีการเซ็ตช่วงล่างใหม่นะอย่างที่สังเกตได้นะเห็นไหมคานหน้าของเขาเนี่ยเขาจะใช้แหนบเป็นตัวกันโคลงในตัว
ครับ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นรถสมัยใหม่เขาจะมีเหล็กกันโคลงเขาต่างหากอีกเส้นหนึ่งอันนี้ของเขาเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเขาจะบังคับไม่ให้รถเท จะเป็นกันโคลงจะเป็นแหนบด้วยเห็นไหมฮะเป็นแหนบไปด้วยกันโคลงด้วยแล้วก็แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยบึกบึกเลยนะฮะพวกลูกหมากพวกบูทต่างๆเนี่ยแข็งแรงมากอันนี้คือท่อนหน้านะครับส่วนเรามาถัดมาอีกหน่อยเราจะเห็นเกียร์ฮะอันนี้ยังใช้เกียร์เดิมอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ใช้เกียร์เดิม
ใช้เกียร์เดิมอยู่
เกียร์เดิมมันเป็น4 speed ดิจาน
ใช่4 speed แล้วก็เป็น manual
เป็น manual ก็คือเป็นเกียร์กระปุกธรรมดานี่แหละ
จะสังเกตว่าเราจะมีมอเตอร์ 15/30 นะฮะมอเตอร์ชนต่อระหว่างมอเตอร์กับเกียร์นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็กำลังมันเหลือเฟือเลยฮะกำลังอัตราทดเขาดีมากเลยสมัยก่อนเนี่ยฮะอัตรา
เพราะของเดิมมันเป็นเครื่องยนต์ 4,068 ซีซีหรือก็
พันกว่ามั้ง
พันกว่าเองครับ 1,468 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบที่ผมไปหาข้อมูลมาอันนี้ก็คือจานเอามอเตอร์ต่อชนชุดเกียร์เดิม
ครับ ครับเกียร์ของเขาจะสังเกตเห็นไหมเพลากลางเขาจะไม่หมุนนะฮะอันนี้เป็นปลอกนะฮะ
อ๋อเป็นปลอกเฉยๆ
ใช่เพลากลางจะอยู่ข้างในนะฮะ
โอ้ยแสดงว่าเขาเก็บงานดี
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยกับสมัยนี้มันต่างกันสมัยนี้เราจะเห็นเพลากลางหมุนนะฮะ
เราจะเห็นเพลาการหมุนเลย
แต่อันนี้ไม่ฮะอันนี้มันจะเป็นปลอกมันจะมีไส้ในเป็นเพลากลางนะฮะเขาก็จะมายึดล็อกกับเชือกเพลาท้ายก็แกนข้างในเนี่ยเป็นเพลากลางเขาจะไปหมุนเข้าข้างใน
ก็คือเขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้อะไรไปโดนเพลาขับเคลื่อน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันจะมีน้ำมันเลี้ยงตลอดนะฮะอย่างนี้ใช้เป็นร้อยปีก็ไม่สึกครับ
โอ้เมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่าอย่างไอเนี้ยเราใช้เครื่องยนต์ก็คือใช้มอเตอร์ขนาด 15/30 แทนกับเครื่องยนต์เดิมนะครับแล้วก็ชนกับชุดเกียร์และนี่คือเกียร์เราล็อกไหมอาจารย์
ครับ ครับ เรา fix เกียร์ไว้ที่เกียร์3ฮะ
เกียร์3
กำลังเหลือรอบเหลือ
ก็คือมันทดมาแล้วเอาตัวรถออกได้เพราะรถก็ดูหนักอยู่นะอาจารย์โจทย์คันนี้เนี่ยเขาต้องการระยะทางเท่าไหร่ครับอาจารย์
ครับ โจทย์คันนี้200กิโลฮะต่อชาร์จ
แล้วยิบแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยผมเห็นมีตรงนี้
อ๋อแบตเตอรี่ใช่ใช่อยู่ข้างหลังแพ็คหนึ่งอยู่ข้างหน้าแพ็คหนึ่ง
เพราะว่ามันต้อง balance
สองแพ็ค สองแพ็ครวมกันก็ประมาณ30กว่าถึง40กิโลวัตต์อาว
ประมาณ30กว่าถึง40กิโลวัตต์ก็พอๆกับรถในสมัยนี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าแล้วพอมันวิ่งจาก80 90เนี่ยแล้วอยู่ๆวันนี้มันต้องวิ่งมาเป็นร้อยเนี่ยไอ้เรื่องระบบความปลอดภัยมันต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์
เบ รกเราติดตั้ง vacuum ปั๊มเบรกเพื่อช่วยผ่อนแรงเท้าเพื่อให้มันจับดีขึ้นเนื่องจากรถคันนี้เจ้าของต้องการให้เป็น original เดิมๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นทั้งหมดจะเป็นของ original หมดเลยฮะ
คือสภาพรถนี่ต้องบอกว่าเจ้าของนี่คือดูแลดีมากรถนี่คือสภาพใหม่จริงคือสึกหรอได้มาก
คิดดูเลยฮะแม้แต่พื้นเห็นไหมฮะอันนี้คือลายเดิมนะฮะไม่ใช่ตัดผุมานะฮะอันนี้คือลายเดิมเลยนะเนี่ยเดิมหมดเลยพื้นเนี่ย
ย้ำว่า 1955 นี่ปี 2022 ร่วมเกือบ 70 ปี
เกือบ 70 ปี
โอ้โห
เนี่ยเดิมๆหมดเลยโอ้โห
นี่รักษารถได้ขนาดนี้นะอาจารย์
เยี่ยมมากเลยล่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวอยากให้อาจารย์เอาลงแล้วเปิดหน้าเครื่องกับด้านหลังรถให้ดูหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้เห็นกันอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้เอาห้อยลงกัน
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
นี่ดีไซน์ไม่มีอีกแล้วคือเขาเรียกว่ามันเป็นทรงแบบซาลูนเมื่อก่อนนี่คือขับอย่างนี้นี่โก้มากนะอาจารย์นี่คือเดิมหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
แล้วคัน ใช่ทุกอย่างยังเดิมเดิมหมดเลยฮะ
ดูไฟนะครับคือต้องบอกว่ารถสมัยนี้หาอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหนี่คนรักษาสภาพดีมาก
เดี๋ ยวว่าแต่ซากยังหาไม่ได้เลย
ซากก็หาไม่ได้เห็นอาจารย์บอกขนาดเปอร์โยแบบรุ่น505ก็ยังหายากเลยนี่คือเขาดูแล
ครับอันนี้ 403
403 หาได้ขนาดนี้นะฮะโอ้โหดูนะครับความคลาสสิกคือดูข้างนอกนี่ไม่รู้เลยนะฮะอาจารย์เปิดดูขุมพลังนี่ให้อาจารย์ดูนะฮะอาจารย์อยากให้เปิดอาจารย์เปิดให้ดูว่าเนี่ยระบบไฟฟ้าโอ้โหนี่ดูไม้ค้ำเนี่ยคือออกแบบนะฮะดึงมานะฮะไหนอาจารย์เปิดมันเหมือนมันล็อกมาใช่ไหมอาจารย์อ๋อมันอย่างนี้อ๋อล็อกกันหล่นละเมียดมากนะครับนี่คือเปิดฝากระโปรงมาอันนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์ที่เปิดมาเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่มันล็อกได้ <laughs> ก็จะมีกล่อง PDU นะฮะ
อันนี้ทำหน้าที่อะไรอาจารย์
ทำหน้าที่กระจายไฟ
ครับ
ไปยังจุดต่างๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คแบตเตอรี่ high volt ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อน นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ supply ระบบไฟของเดิม
ไฟ
original เดิมอยู่ เช่นไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟเบรกไฟถอยอะไรพวกนี้นะของเดิมมันใช้ 12 โวลต์อยู่ก็งั้นแบตเตอรี่ 2 โวลต์ยังคงอยู่นะไดชาร์จมันไม่มีนะมันไปกับเครื่องยนต์ก็จะมีDC to DC
และพวกเบรกพวกไอ้ไฟอะไรนะแอร์เนี่ยมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยว่าอาจารย์
DC ใช่ครับใช่ครับระบบเบรกเราก็จะมีเป็น vacuum ปั๊มเบรกเป็นไฟฟ้าแล้วนะฮะแล้วระบบแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วครับเป็น onboard charger ตัวนี้จะเป็น controller ครับผม
โหนี่ก็คือมายัดอยู่ตรงนี้แล้วรูชาร์จมันอยู่ตรงไหนอาจารย์
อยู่ที่หลังป้ายทะเบียนฮะ
อ๋อหลังป้ายทะเบียน
ครับ
โอ้โห
เราเคยเห็นป้ายทะเบียนรถไอ้007ว่าเขาจะเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนนะฮะแต่ของเรานี่เปลี่ยนเป็นที่เติมไฟฮะที่ชาร์จไฟครับ
อ๋อโอ้เท่นะก็คือเอาป้ายทะเบียนนะครับมาบังรูชาร์จไว้ปกติอาจารย์จะเอาไปไว้ที่รูเติมน้ำมันเดิมอ่ะ
<laughs> ใช่ ครับ ปรากฏว่าที่เติมน้ำมันเดิมเนี่ยมันเล็กมันซ่อนอยู่ในไฟท้ายแล้วมีกุญแจไขล็อกกันสูบน้ำมันเขาออกด้วยนะ
อ๋อเหรอ
กันขโมยน้ำมันโอเคเปิดได้แล้วปั๊บนี่
นี่รูน้ำมันเหรอ
ที่เติมน้ำมันครับ
เฮ้ยรถ70 ปีแม่งดีไซน์รูเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้และเอาไฟท้ายมาเป็นฝาปิดคือแบบมีงงเลยนะนี่ทำขนาดนี้คือมันละเมียดมากเลยนะอาจารย์สมัยนี้คือแค่ข้างๆก็อาจารย์ก็เลยบอกว่ารูมันเดิมเนี่ยมันไม่สามารถใส่ไอตัวไททูได้ก็เลยจะต้องย้ายไปอยู่ตรงนู้นโคตรเท่อะแพงไงตรงนี้แหละ
ใช่ ครับ ใช่
คือรถมันแบบว่าเปอร์โย 403 คันนี้คนที่ดีไซน์เนี่ยที่ผมไปเช็คมาเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะฮะโอ้โหคือแบบดีไซน์มาแบบดูคลาสสิกลายเส้นนะครับเฟี้ยวจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะให้อาจารย์เปิดด้านหลังให้ดูว่าด้านในเป็นยังไงนะครับโอ้ทีนี้เราเข้ามาดูภายในนะครับโอ้อาจารย์แอร์เย็นเจี๊ยบเลยอะ
อืม ใส่เสื้อขนแกะมาป่ะ
ทำไมอาจารย์
หนาวมากนะ
ตกใจนึกว่าอาจารย์อะไรใส่เสื้อขนแกะเฮ้ยมันเย็นกว่าเดิมเยอะเลยนะอาจารย์เพราะว่ามันไม่ต้องอ้างอิงกำลังเครื่อง
นั่นดิ
อันนี้โอ้โหนี่เดิมๆเลยนะอาจารย์นี่คืออะไรอาจารย์วิทยุ
นั่นเป็นลำโพงวิทยุเนี่ยดู
อันนี้ไมค์เดิม
ผมชอบพวงมาลัยตรงนี้เลยว่ะมันใหญ่มันนี่
นี่พวงมาลัยนะฮะโลโก้นี่แบบดั้งเดิม
original เลยฮะอันนี้
คือเปอร์โยที่มันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยไม่มีอีกแล้วปัจจุบันจะเป็นเปอร์โยแล้วก็เป็นโล่อันนี้คือเปอร์โยแบบยุคก่อนนี่โลโก้อย่างนี้นะไปหามายังไงเนี่ยโอ้โห
เจ้าของเก่งมาก
สุดยอดนี่คือต้องการความเดิมๆอันนี้เป็นพวงมาลัย
เนี่ย อยู่ครบหมดเลยเดี๋ยวดิ
power ไหมอาจารย์หรือเดิม
เป็น manual ฮะทำ
เดิมๆเลยโอ้โหงี้อาจารย์พวงมาลัยวงก็เลยต้องใหญ่หน่อยนี่ดูไมล์รถมาก่อนนี่90
เดิมเลย
กิโลเมตรเท่านั้นเพราะรถมาก่อนเนี่ยวิ่งได้ 6-70 นี่ก็หรูแล้วรถ70 ปีอะนะฮะแล้วมันมีระบบไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาตรงไหนอาจารย์
ครับ อ๋อจะมีเกจมิเตอร์นี้อย่างเดียว
อ๋อเกจมิเตอร์ตรงนี้ที่บอก
ครับ
SOC นะครับตอนนี้แบตเหลือ
ครับ
98%
อุณหภูมิ 33 maximum temp แล้วก็ minimum 31 ส่วน
อุ่น 33 ครับ
voltage ก็แต่ละเซลล์นะฮะก็เป็นมิลลิโวลต์ก็คือ
ครับ
4,070 มิลลิโวลต์นะฮะ maximum นะฮะส่วนมิลลิโวลต์มินิมิลลิโวลต์ก็อยู่ที่ 4,024นะ
ของมิลลิโวลต์ 24
ก็ใกล้เคียงกันมากเลยเห็นไหม
อ๋อ
4,070 กับ 4,024 คือหมายถึงว่าแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์คือเขามีการ
ครับ
balance มีการถ่ายแรงดันให้มันใกล้เคียงที่สุด
อ๋อใกล้เคียงก็คือ balance เซลล์กัน
balance เซลล์
อ๋อเหลือแค่นี้ไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังเพราะอาจารย์บอกว่า
ครับครับมีอันนี้เดียวใช่
fix เกียร์ไปแล้ว
อันนี้เรา fix ไว้ที่เกียร์3
ทิ้งไว้ที่เกียร์3อันนี้คือเกียร์เดิมของเขา
เกียร์เดิมนะเกียร์เดิมเลย
เป็นเกียร์มือตอนนี้ก็คือ fix เรียบร้อยแล้วอย่างนี้คลัตช์ก็ไม่ต้องเหยียบแล้วเหรออาจารย์
ไม่ต้องเหยียบนี่ไงเห็นไหมไม่ต้องเหยียบกัน
อ๋อเหยียบอย่างนี้เดียวแล้วก็ถอยหลังก็
หลังก็เปิด
เป็นแบบไฟฟ้ากลับขั้วเอา
ไป
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับว่า
ไปเลยไหม
สมรรถนะคันนี้เป็นยังไงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว เราเตรียมไปเลยดีกว่าครับอาจารย์
โอเคได้
นี่ผมว่ารถสมัยก่อนมันนั่งสบายมากเลยนะอาจารย์เพราะว่าเกียร์บอมไปอยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยด้านล่างมันโล่งหมดเลยนี่ถ้าไม่ติดว่าขับเคลื่อนส่งกำลังไปล้อหลังเนี่ยไอ้ตรงนูนๆเนี่ยก็จะไม่มีจะเรียบโหแล้วนี่ถ้าดูที่นั่งเบาะสองเนี่ยฮะอย่างกับโชฟาเนี่ยดูดิสมัยก่อนนี่แบบ
นี่ ถูกต้อง โอ้เยี่ยมเลย
โชฟาชัดๆคือคนที่นั่งรถอย่างเงี้ยคือแบบว่านั่งโคตรสบายขับรถข้ามรัฐนี่สบายๆนะอาจารย์เวลาคนขับยุโรป
รถสมัยก่อนเนี่ย 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะวิ่งช้าดังนั้น safety belt เขาไม่มีอ่ะเดิมๆเขามี safety belt นะอันนี้ก็ไม่มีเราจะสังเกตที่เราทำรถคลาสสิกบรรทุกคันเนี่ยไม่มี safety belt สักคันเพราะมันเป็นรถความเร็วต่ำ
เป็นรถความเร็วต่ำรถยนต์เนี่ยถ้าดูประวัติศาสตร์จริงๆมันจะเริ่มมาเป็น high performance เนี่ยประมาณช่วงประมาณ 80 ขึ้นมานะจ๊ะนะจนมาถึง 90 พวกนี้โอ้โหความเร็วแม่งเริ่มสูงแล้วแต่ถ้าเป็นยุคแบบโอ้โห 1950 นี่คือแบบคลาสสิกอยู่เลยนะจ๊ะนะคือโอ้โห
สมัยตอนที่อาจารย์ยังเป็นวัยรุ่นนะรถที่มันมีความเร็วถึง120โอ้โหมันโคตรแรงเลย120นี่แรงมาก
นี่ตอนนี้ 64 นะครับโอ้โห ก็ถือว่านี่นะอาจารย์มันก็ feel มันดีนะนี่คือช่วงล่างเดิมๆเลยอาจารย์
เดิม
ก็นั่งนุ่มมากเลยนะอาจารย์
นุ่มเลย
หรือว่ารถมันหนักว่าอาจารย์มันเลยดูนุ่มจังโหดูอาจารย์เข้าโค้งนะ
นิ่มมาก
นี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 66% ตอนนี้ความเร็วเราขับไป 84 แล้วนี่อาจารย์จะเอา100จริงๆเหรอครับจริงๆถ้าบอกขับเร็วๆอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่คิดว่าจะใส่จานดิสเบรกบ้างเหรออาจารย์
ก็แล้วแต่ customize ฮะลูกค้าต้องการแบบไหนได้ครับ
มันใส่ได้ใช่ไหมจะใส่ก็ใส่ได้
ได้ครับ
แสดงว่าลูกค้าเขาไม่อยากได้เดิมๆเหรออาจารย์
ครับลูกค้าต้องการแบบ original เลยฮะ
นี่ดูเลขไมล์นะไมล์90ตอนนี้ GPS ล่อไป98จะ100แล้วฮะ พระเจ้า108แล้วอาจารย์109นี่109โอ้โหนี่นะครับ111อาจารย์ ไม่ทะลุไปแล้วเร่งทะลุไม่จริงๆอาจารย์ผมนี่นั่งเสียวเลยนะฮะ
จิ้งหรีดร้องตลอดทางเลยจิ้งหรีดบอกว่าช้าๆหน่อยเบาๆหน่อย
เบาๆหน่อยนะครับที่รถคลาสสิกนะครับอาจารย์ โอ้โหขับเบาๆหน่อยนะฮะปึ๊บๆนะเพราะว่า body มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรถความเร็วสูงอะอาจารย์
ใช่เสียงลมมันท่ายไหมมันไม่ aerodynamic เท่าที่ควร
ใช่เหมือนรถไฟฟ้าสมัยนี้เขาบอกว่าไอ้ความเขาเรียกค่าสัมประสิทธิ์ในการต้านลมมีผลต่อการกินพลังงานยางล้อแม็กมีผลหมดนะอาจารย์ฉะนั้นพอมันเป็นรถคลาสสิกนี่คือเน้นขับใกล้ๆไม่ต้องเร็วมากอย่างเงี้ยก็ประหยัดแบตนะอาจารย์นะ
ใช่ อ่า ครับ
ยิ่งขับเร็วยิ่งเปลือง
ใช่ครับโอ้โห
แรงจริงๆนะเขาคงงงไอ้รถคันนี้นี่ไม่ธรรมดามึงแซงแบบขาดเลยนะเนี่ย นะฮะโอ้โห100 กว่าแล้วนะครับ
แทนที่คลาสสิกเขาจะไปจอดโชว์ตามตู้ตาม
ไม่ได้ซื้อมาไว้จอดซื้อมามันต้องอรรถรสมันต้องขับนะแหม
บูธ เดี๋ยว ดูข้างหลังนี่ทิ้งลิฟต์เลยไอ้ที่แซงมาทิ้งหายเลย
รถรุ่นเก่าเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าเวลาขับเร็วๆลมมันก็เข้าเยอะเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
พวกช่องประตูนะพวกนี้คืออาจจะต้องไปเก็บพวกซีลยางเพิ่ม
ฮะ
เพื่อให้มันเงียบใช่ไหมอาจารย์แล้วล้อเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าล้อมันเล็ก
ครับครับ ล้อมันไอเนี่ยต้องไปถ่วงน้ำหนักใหม่ ต้องไปถ่วงล้อเพราะมันยังสั่นอยู่
ให้มันสั่นน้อยลง
มันไม่สั่นเลยนะถ้าเปิดถ่วงเสร็จแล้วมันจะไม่สั่น
อย่างว่านะอาจารย์รถอายุขนาดนี้ผมถามหน่อยอาจารย์อย่างคันนี้เนี่ยพอแปลงเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันมีระบบ
นะ
regen ไหมอาจารย์
มีครับระบบ regen
ไอ้เจ้าตัวนี้มัน regen ปั่นไฟกลับมามากน้อยขนาดไหนอาจารย์
ประมาณ 10% ถึง 15% ครับ
10-15% เพราะมีคนบอกว่าเฮ้ยพอมันเป็นรถไฟฟ้าดัดแปลงมันมี regen ไหมอ๋ออันนี้ก็คือมี
มีครับ
มันก็ช่วยชะลอแล้วก็ปั่นไฟกลับมาได้ก็ถือเยอะนะอาจารย์
เยอะเยอะอยู่
10-15% นะมีหลายคนเขาก็สงสัยนะครับมันก็ยิ่งยืดระยะออกไปอีกดีครับอาจารย์ โอ้โห เป็นไงนะฮะ รถคุณปู่สุดเก๋านะฮะ เมื่อกี้แซงมานี่มีแต่คนมอง เฮ้ยว่ารถอะไรวะวิ่งได้ฉิวขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้เราทำความเร็วไปถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาจารย์สำหรับคันนี้นะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ลองคำนวณนะครับ แบตเตอรี่ขนาดกี่แอมป์นะอาจารย์
180 แอมป์
180 กับแอมป์อาวกี่โวลต์นะ 104 โวลต์
ML 144
ถ้าคูณกันนะครับ ลองคูณเนี่ยก็คืออยู่ที่ 25.9 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วเมื่อกี้เราลองวิ่งดูนะฮะ คำนวณความสิ้นเปลืองนะ เมื่อกี้ลองอัดกันดูเนี่ย วิ่งมา 10 กว่าโลเนี่ยฮะ กินไปประมาณ 7% ซึ่งถ้าตีเป็นการกินพลังงานเนี่ยอยู่ที่กิโลละ 0.155 กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับ ถ้าคูณค่าไฟ 4.76 เนี่ยจะอยู่ที่กิโลละ 74 สตางค์เท่านั้นเอง โอ้โหอาจารย์ เอารถ 70 ปี มาวิ่งได้ขนาดนี้แถมประหยัดด้วยโคตรคุ้มมากนะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่าสำหรับการดัดแปลงรถคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่าดัดแปลงอันนี้อยู่ 450,000 บาท อันนี้รวมระบบเบรกให้เขาด้วย
450,000 บาท รวมระบบเบรกรวมแอร์คอมเพรสเซอร์ที่เป็นไฟฟ้าก็คือต้องเปลี่ยนใหม่เพราะเรายกเครื่องเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันหาไม่ได้แล้วนะฮะรถคนนี้เจ้าของรักมากคือคุณไม่สามารถหาดีไซน์อย่างนี้การที่ปลุกขึ้นมาให้มาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันคือความฝันของเขาเลยนะอาจารย์
ที่ประทับใจมากก็คือเวลาเราขับไปบนท้องถนนเนี่ยมีแต่คนมองแล้วยิ้ม
ใช่นี่
ว่ายังวิ่งได้อีกเหรอแล้วแถมสีสันนี่แบบว่าหน้าอมมากอะอมยิ้มอะอมยิ้มอะ
และนี่แหละครับมันคือ Masterpiece นะสมกับรายการของเรา Retro Go EV จริงๆนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงผมขึ้นทางด่วนนะงานผู้หญิงนะบอกโอ้โหสีน่ารักจังเลยทำไมเสียงมันเงียบจังผมบอกรถเก่าขนาดนี้ทำไมเครื่องมันดีจังเสียงเงียบ
โอ้โห
ไม่มีเสียงเลยผมเลยบอกเขาบอกรถคันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องครับรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าครับ
โอ้โหเป็นไฟฟ้านี่แบบ
เขาบอกว่าโกหกหนูหรือเปล่าโกหกหนูหรือเปล่าเนี่ยของจริง
ช็อกเลยนะ หน้าตาอย่างนี้เลยนะไฟฟ้านะครับและนี่แหละฮะคือถึงบอกว่ามันคือการปลุกชีพรถเก่าให้กลับมาวิ่งได้นะครับกับคอนเซปต์ Retro Go EV นะครับถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะเอารถคลาสสิกนี้มาชุบชีวิตให้คืนชีพอีกนะฮะสามารถมาหาอาจารย์ได้ที่ร้าน
ครับ EV Car Thailand ครับอยู่ที่ปทุมธานีนะฮะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ 0818230500 เป็นทั้งเบอร์ไลน์แล้วก็เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์ครับ
สามารถโทรมาปรึกษาอาจารย์ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ของ
ยินดี
Facebook Page ให้นะครับ
ยินดีครับ
เป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้นะครับที่ผมเอาเจ้าตัวเปอร์โย 403 คันนี้มาให้ดูแล้วกลายร่างเป็นไฟฟ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้เลยครับมีแล้วอยากทำอย่างนี้บ้างไหมนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับและไงฝากติดตามนะมาดูว่าใน
เช่นกันครับสวัสดีครับ
Retro Go EV รายการหน้าจะเอารถคลาสสิกรุ่นไหนมาออกอีกเจอกันในคลิปหน้านะครับ